คิ้วกันสาดรถยนต์ติดแล้วดีอย่างไร ตกแต่งรถยนต์เพื่อให้ดูสวยงาม
ถือว่าเป็นมุมมองและความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็ติดเพราะว่ารู้สึกทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามและก็สปอร์ต
ป้องกันฝุ่นละอองและน้ำฝนที่จะกระเด็นเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร
ในบางครั้งที่เราจำเป็นต้องจอดรถตากแดดทำให้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารสูงและอบอ้าว ซึ่งวิธีแก้ไขคือการแง้มกระจกลงเล็กน้อย เพื่อให้อากาศภายในรถ ได้มีการระบายออก แต่การแง้มกระจกทิ้งไว้อาจจะทำให้ฝุ่นละอองโดนลมพัดเข้ามาภายในห้องโดยสารรถยนต์ คิ้วกันสาดข้างจึงที่จะช่วยปกป้องฝุ่นละอองที่จะเข้ามาภายในห้องโดยสารได้ รวมไปถึงคิ้วกันสาดข้างของรถยนต์มันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันน้ำฝน ไม่ให้กระเด็นเข้ามาภายในห้องโดยสาร
เปิดกระจกรับลม
ถ้ารถคันไหนติดตั้งคิ้วกันสาดไว้ก็สามารถแง้มกระจกเพื่อเปิดรับลมเข้าภายในห้องโดยสารได้อย่างสบาย โดยที่แรงของลมไม่ปะทะเข้ามาอย่างรุนแรง เหมือนกับรถที่ไม่มีคิ้วกันสาดข้าง
และนี่ก็เป็นข้อดีของการติดคิ้วกันสาดของรถยนต์นะครับ